สอนใช้ฉากเขียวง่ายๆด้วยมือถือ ถ้าคลิปวิดีโอมีฉากเขียวแบบนี้ ไหนจะทำให้เป็นแบบนี้ ทำง่ายๆด้วยมือถือได้เลยค่ะ ค่ะ Nicetomeetyou ค่ะ คลิปนี้นะคะไนก็จะมาสอนทุกคนใส่ฉากเขียวหรือว่าใช้ฉากเขียวในมือถือค่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากเลย ฉากเขียวก็คืออะไรที่เป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย มันจะมีพื้นหลังเป็นสีเขียวค่ะ ซึ่งฉากเขียวเนี่ย สมมติว่าเรามีแบบ เป็นภาพที่ไม่มีพื้นหลังอะค่ะ พวกวิดีโอต่างๆ แอนิเมชัน หรือว่าใน YouTube ก็จะมีให้โหลดฉากเขียวเยอะแยะมากมายเลย เราสามารถดาวน์โหลดแล้วเอามาใส่ในคลิปเราได้ หรือจะเป็นแบบตัวนี้ค่ะ ที่เป็นการกด Subscribe ของช่องไนท์ จริงๆแล้วตอนแรกนะคะ มันจะเป็นสีเขียวแบบนี้ แล้วไนท์ก็ทำให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ อ่า นี่ก็คือวิธีการใช้ฉากเขียวนั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้นะคะไนท์ก็เลยทุกมาสอนทุกคนใส่ฉากเขียวง่ายๆด้วยมือถือค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็มาอยู่กันที่หน้าจอมือถือของไนท์เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ ก่อนที่เราจะมา ใช้ฉากเขียวกันเนี่ย ทุกคนก็ต้องมีฉากเขียวเป็นของตัวเองก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่มีไปดูคลิปที่ไนท์สอนทำปุ่มกดติดตาม Subscribe แบบนี้นะคะ ไปดูได้เลยนะ พอมีแล้วนะคะ เราก็เอามาทำตามคลิปต่อจากนี้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีอีกอย่างนึงก็คือไปดาวน์โหลดจาก YouTube ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ค่ะ เมื่อมีฉากเขียวแล้ว เรามาเข้าที่แอปตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือกันก็คือแอป kinemaster หรือ kinemaster ค่ะ ทึบก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะ ทีนี้ค่ะ เราก็มากดสร้างวิดีโอ โอเคค่ะ แล้ว เราก็มาเลือก Media ขั้นแรกนะคะ ก่อนที่จะมีฉากเขียว เราต้องมีที่เป็นฉากหลักก่อนนะคะ ก็คือวิดีโอของเราที่เป็นตัวหลักนั่นเองเนาะ เพราะฉากเขียวเนี่ยเหมือนเขาจะมาเพิ่มอะไรลูกเล่นในวิดีโอของเราค่ะ เราก็มาเข้าไปกันเลยนะ เอาคลิปนี้ ทึบๆ อันนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นคลิปของไนนะไหนเปิดให้ดูเปล่าๆก่อน สังเกตว่าไนจะมีการเว้นพื้นที่ไว้นะคะ สำหรับการใส่ฉากเขียวต่างๆนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะ ไนก็จะมาเลือกตรงนี้ค่ะ layer เลือก layer เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเลือก media แล้วก็มาหาฉากเขียวของเราค่ะ ของไนท์อยู่นี่นะ ไนท์ก็จิ้มเลย ฉากเขียวในมือถือของเราที่มีอยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือนะคะ ฉากเขียวแบบปกติเนาะ ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกตรงนี้นะ ใช้มือจิ้มที่ฉากเขียวนะคะ แล้วก็มาเลื่อนตรงนี้ เลือกตัวนี้ค่ะ chroma key เลือก chroma key ปุ๊บ อ่า แล้วก็มากดเปิดค่ะ จิ้ม ทีนี้ค่ะ อ้าว เริ่มหายไปแล้วนะ แต่ตรงนี้ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะ มันจะยังมีความมีสีเขียวอยู่นิดหน่อยนะคะ เราก็มาจิ้มตรงนี้นะ จิ้มตรงรูป รูปคนเนี่ยเขาเลือกไว้ให้แล้วเนาะ เราก็เลือกให้เขาสองอันเนี้ยตรงกัน สองอันเนี้ยให้ตรงกัน ทีนี้ค่ะ ตรงนี้สีเขียวๆข้างขอบๆก็จะหายไปหมดแล้วค่ะ แล้วเราก็มากดติ๊กถูกได้เลย ทีนี้ค่ะ เราก็มากด play พร้อมๆกัน ทึบ นี่นะคะ ก็จะเป็นคลิปแบบนี้เลยนะ ถ้าเราอยากเลื่อนนะคะ เราก็แค่จิ้มตรงสีเขียว ปึ๊บ นะคะ แล้วก็เลื่อนได้เลย สำหรับในนี้ก็จะปรับให้มันขนาดพอดีกับคลิปวิดีโอของเรานะคะ นี่เป็นเทคนิคนะ ก็คือปรับให้พอดีนะคะ ก็ประมาณนี้ อ่า โอเคค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากตัดเขาอย่างเงี้ย สมมติว่าบางฉากเราจะตัดออกนะคะ เราก็เลื่อนไปเอามือเลื่อนนะคะ ให้ตรงจุดเนาะ เอาตรงนี้ แล้วเราก็กรรไกรค่ะ มาจิ้มรูปกรรไกร ปึ๊บ แล้วก็เลือกแยกนะคะ ก็ลองย้าย จะได้ย้ายอันนี้มาอย่างนี้ หรือย้ายเข้าย้ายออกตรงสีเขียวนะคะ ตรงนี้มันสำคัญยังไงสำหรับบางคนที่อยากเลื่อนให้มันเร็วขึ้นนะคะ มาดูตอนทำเสร็จแล้วนะ อ่า มันจะมีความเลื่อนที่เร็วขึ้น เพราะว่าตอนแรกมันจะมีความดีเลย์อยู่นะคะ มีความดีเลย์เพราะว่ามันเป็นแยกคลิปกันเนาะ ตรงนี้การตัดมันจะทำให้วุบเข้ามาเร็วขึ้น เดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอกันแบบเต็มๆอีกรอบหนึ่งนะคะ แท้แด้นะคะ นี่ก็คือการทำฉากเขียวหรือการใส่ฉากเขียวนั่นเองค่ะ อ่าใครอาจจะแบบว่าเอาไปปรับใช้ได้นะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าอ่าดาวน์โหลดฉากเขียวใน YouTube ดาวน์โหลดฉากเขียวฟรีใน Google หรือว่าทำฉากเขียวของตัวเองนะคะ หรือที่บ้านนะคะมีฉากเขียวที่เป็นสีเขียวก็เอามาใส่นะคะ ถ้าด้านหลังใครรกอะไรแบบเนี้ยบ้านมีพื้นที่ไม่เยอะมีความรกอยู่ ก็ซื้อผ้าสีเขียวมาวางเป็นฉากหลัง แล้วเราก็ใช้วิธีโครมาคีตะกี้ในการทำให้กลบพื้นหลังเป็นฉากที่ต้องการได้เลยค่ะ จะเป็นรูปภาพเป็นวิดีโอ จะทำเอฟเฟกต์แบบ อเวนเจอร์ด้านหลังเป็นแบบว่ากาแล็กซี่ก็ทำได้หมดเลย ด้วยเทคนิคการใส่ฉากเขียวในมือถือง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมือถืออย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง Nicetomeetyou ด้วยนะคะ นี่ตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันต่อคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ